สวัสดีครับผม Jack สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 29 แล้วนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูข้อมูลของ เหรียญตำรวจ ของหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ ทำไมถึงชื่อเหรียญตำรวจนะครับเนื่องจากว่า เหรียญพิมพ์เนี้ย นายตำรวจท่านหนึ่งครับจากสถานีตำรวจ ได้มาขอหลวงพ่อสร้าง เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างประมาณ 3,000 เหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญกระไหลทองครับจริงๆอาจจะมีเนื้อเงินด้วยนะครับ แต่ก็เหรียญเงินก็หายากนะครับเดี๋ยวถ้าผมเจอหรือ ได้เช่าจาก FC ยังไงเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิปให้ทีนึงนะครับ เหรียญนี้ก็สร้างเพื่อแจกให้ข้าราชการตำรวจนะครับทุกคนที่อยู่ในจังหวัดพิจิตรนะครับ โดยหลวงพ่อได้ปลุกเสก1 พรรษานะครับ เหรียญนี้ได้ออกให้ แจก ที่วัดนะครับเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2535 แต่เหรียญนี้สร้างจริงๆแล้วอ่ะ วันที่ 15 กรกฎาคม ปี 2535 นะครับปีเดียวกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะมีการต่อโค้ดรูปดาวนะครับด้านกลางดาวก็จะมีคำว่า ตล.ก็คือย่อมาจากตำรวจนะครับ ต่อโค้ดอยู่ใต้ฐานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญกันนะครับ เหรียญก็จะเป็นรูป คล้ายๆรูปไข่นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ จะต่อโค้ดตรงนี้ครับ เนี่ยโค้ดตล.นะครับ ต่อโค้ดตล.จะมีคำว่า หลวงพ่อขวัญปวโรนะครับ จะมีไข่ปลาล้อมรอบ ส่วนด้านหลังก็จะมีคำว่าตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร 15 กรกฎาคม 2535 นะครับ จะมีคำว่าวัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ เหรียญก็จะเป็น อันนี้เหรียญ กระไหลทองนะครับ นี่นะครับ ก็ลักษณะเหรียญก็สวยงามนะครับจะไม่มีห่วงนะครับ นี่นะครับ ก็จำให้แม่นก็คือตรงโค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยครับ ต่อคำว่าตล.ครับ เป็นโค้ดตอกนะครับ ครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ็คสามง่ามด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยากได้ข้อมูลของรุ่นไหนของหลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม